วันนี้เรายังอยู่กับไพ่พุทธานุภาพชุดนี้นะคะ เราจะมากันในหัวข้อในคำถามที่ว่า ช่วง1อาทิตย์นี้นะคะ1สัปดาห์นี้ ฉันจะต้องสวดมนต์บทไหน ขอพรกับครูบาอาจารย์ท่านไหน ที่จะทำให้ปัญหาที่ฉันกำลังประสบพบเจออยู่นะคะ สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทั้งหมดมี3ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกัน นี่คือใบที่1นะคะ นี่คือใบที่2และนี่คือใบที่3ท่านไหนเลือกใบไหน ลองดูนะคะ ใบที่1บทสวดทรัพย์ของหลวงพ่อปานนะคะ บูชาหลวงพ่อปานนะคะ ท่านที่เลือกใบที่1ใน1อาทิตย์นี้ลองสวดทุกวันจะทำให้ปัญหาของคุณเบาบางลง บทสวดที่2คือคาถาเมตตยะ คาถาเมตเตยะของมีเลิศจริงๆนะคะพระองค์เป็นอมิตาพุทธเจ้านะ ลองเอาไปใช้สวดกันดูนะคะ บทสวดที่3สำหรับผู้เลือกหมายเลข3นะคะ บทสวดมหาลาภของหลวงพ่อรวยนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตและแก้ไขปัญหาเนาะ